สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณนายไอเดียจะพาไปทำขวดพลาสติกเพื่อที่จะปลูกคุณนายตื่นสายนะคะ แขวนเข้าไว้หน้าบ้านค่ะ เป็นโคมแขวนที่หมุนได้เหมือนไฟ ที่หน้าร้านเสริมสวยเลยนะคะ หมุนหมุนหมุนไปแล้วก็มีดอกไม้สวยๆนะคะ แขวนไว้หน้าบ้านสวยงามจริงๆเลยค่ะ ไปกันเลยนะคะ เริ่มจากเราจะเอาขวดน้ำพลาสติก ที่เราใช้แล้วนะคะ เอามาตัดที่ก้นออกแบบนี้เลยค่ะ เราจะใช้ขวดใหญ่สักหน่อยนะคะ ขวดก็จะประมาณ1 ลิตรกว่าๆเลยค่ะ แล้วเราก็เอามาตัดนะคะ ตัดก้นออกให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาหัวแรงนะคะ หัวแรงเนี่ย เราหาซื้อได้ในร้าน 20 บาทนะคะ มีหลายราคาเลยค่ะ 20 บาทก็ใช้ได้แล้วนะคะ เอามาเจาะเลยค่ะ เอามาเจาะแล้วก็เอาเส้นพลาสติกเนี่ยคุณนายไอเดียก็เรียกไม่ถูกเนาะ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เอาเป็นว่าเส้นพลาสติกแล้วกันเนาะ เอามาร้อยเนี่ยเย็บเลยค่ะ ร้อยใส่แบบนี้นะคะ เคล็ดลับวิธีตรงนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งดึงให้แน่นนะคะ ดึงเบาๆก่อนให้เหลือไว้เยอะๆเลยค่ะ เนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็อย่าดึงให้แน่นนะคะ ให้เหลือไว้แบบนี้เลยเพื่อที่เราจะเอานิ้วเนี่ยใส่ลงไปในขวดร้อยได้ง่ายๆนะคะ เวลาเราเส้นสุดท้ายที่เราจะร้อยเข้าไปเนี่ย ถ้าเราดึงชิดเนี่ย เดี๋ยวเราจะล้วงนิ้วเข้าไปลำบากเนาะ พอเราร้อยเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาค่อยๆดึงนะคะ หมุนไปดึงไป ดูจัดให้เขาตรงนะคะ ให้ขวดเนี่ย การต่อของเขาเนี่ยตรงนะคะ เนี่ยแบบนี้ก็ใช้ได้เลย เราก็ตัดนะ ตัดเอาเส้นพลาสติกออกเลยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปหาเชือกมานะคะ เชือกนี่ก็ ยาวๆสักนิดนึงนะคะ เชือกอะไรก็ได้นะคะที่มีอยู่ในบ้านนะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อนะคะ คุณนายไอเดียเน้นทำ0 บาทค่ะ ต้นทุน0 บาทนะคะ เราก็เอามามัดนะ ทำแบบนี้เลยค่ะ ม้วนม้วนให้เป็นริ้วๆไปนะคะ เพื่อที่เราจะเจาะนะคะ เพื่อที่เราจะเจาะรูได้ ตามแนวของเขาตรงนี้เลยค่ะ ทำแนวเพื่อเราที่จะเจาะรูเพื่อที่จะปัก กิ่งของแพรเซี่ยงไฮ้ลงไปค่ะ แล้วเราก็มัดเข้าไว้เบาๆนะคะ ไม่ต้องมัดแน่นนะคะ ทำแบบนี้ทั้ง2ขวดเลยนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็เอาหัวแร้งเนี่ยค่ะ เจาะลงไปนะคะ เจาะลงไปตามแนวเส้นเชือกที่เรามัดเข้าไว้ นะคะ คุณนายไอเดียก็จะเจาะแบบถี่ๆนิดนึง อยากให้เขาเป็นพุ่มสวยๆนะคะ เพราะว่า เราใช้ขวดน้ำใหญ่ดินก็จะเยอะนะคะ เขาก็จะมีรากเนี่ย ชายชอนไปหาอาหารได้เยอะนะคะ ถ้าดินเขาเยอะๆแบบนี้เขาจะอยู่กับเรานานนะคะ แล้วเขาก็จะสมบูรณ์ออกดอกแตกพุ่มได้ดีเลยค่ะ แต่ว่าข้อเสียก็คือ เราใช้ขวดพลาสติกขวดใหญ่เนี่ย ดินเยอะน้ำหนักก็จะเยอะไปด้วยนะคะ เวลาเราแขวนนะคะ เราต้องหาที่แขวนให้แน่นๆหน่อยนะคะ ให้มีความแข็งแรงนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็จะหล่นลงมาได้นะคะ เราเจาะแบบนี้เลยค่ะ พอเจาะเสร็จเราก็เอาเชือกนี้ออกได้เลยนะคะ แบบนี้เวลาเราแขวนนะคะ เพื่อนๆเคยไปทำผมร้านเสริมสวยไหมคะ เขาจะมีโคมไฟหมุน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 นะคะ นี่เลยค่ะ เนี่ยเหมือนเลยนะคะนี้ นี่เลยค่ะ พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาขวดพลาสติกนะคะ ขวดเล็กๆอะค่ะ แบบไม่ถึงลิตรนะคะ เป็นขวดน้ำนี่แหละค่ะ ตราสิงห์ขวดน้ำเล็กที่ราคา8บาทนี่นะคะ นี่แหละค่ะ ที่เราซื้อมาใส่น้ำ8บาทนะคะนะ เราก็เอามาตัดนะคะ เสร็จแล้วนะ เราก็ ตัดเอาแต่จุกนะคะ แล้วเราก็เอาจุกมาวัดตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ใช้หัวแรงเนี่ย ตัดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็สวมเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ เพื่อที่เราจะไว้ใส่น้ำใส่ดินใส่ปุ๋ยนะคะ นี่ เลยนะคะ แล้วเราก็ฝานให้เขาเชือนเชือนนิดนึง เสร็จแล้วเราก็เอาหัวแรงมาเจาะรูที่จะแขวนนะคะ นี่เลยค่ะ เราต้องเจาะรูที่จะแขวนเพื่อให้แน่นหนานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะผสมดินนะ ดินก็จะเป็นดินถุงธรรมดานี่แหละค่ะ แต่คุณนายไอเดียจะใส่ปุ๋ยละลายช้าผสมลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้รับสารอาหารได้ครบเลยนะคะ ได้อยู่กับเรานานๆค่ะ ใส่กรอกลงไปเสร็จแล้วเราก็เอาไปจุ่มน้ำเลยค่ะ เอาไปจุ่มน้ำในถังนะคะ ให้เขาเปียกเลยนะคะ ให้ดินเขาเปียกทั้งหมดเลยค่ะ แล้วเราค่อยเอามาปักนะคะ แช่ไว้สัก10นาทีเราก็เอาขึ้นนะคะ เอาขึ้นมานะ ทีนี้เราก็จะไปเก็บดอกแพรเซี่ยงไฮ้มานะคะ อันนี้เราอยากให้บานเร็วๆนะคะ เราก็ไปเก็บ ตรงช่อดอกที่บานมาเลยนะคะ ให้บานทันใจเลยนะคะ ปักปุ๊บบานปั๊บ อ๋ออย่าลืมแช่ กิ่งของแพรเซี่ยงไฮ้ในน้ำส้มสายชูด้วยนะคะ เพราะว่าพอเราแช่เข้าไปแล้วเนี่ยกิ่งเขาจะสดชื่นแล้วก็ แตกรากได้เร็วแข็งแรงด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็จะปักกิ่งที่มีดอกก่อนนะคะ เดี๋ยวพอดอกเขาโรยเนี่ยเราก็จะตัดนะคะ เราก็จะตัดเอาส่วนที่ดอกเนี่ยออกหมดเลยนะคะเพื่อให้เขาแตกใหม่นะคะ แต่วันนี้เนี่ยคุณนายไอเดียก็ รีบร้อนนะคะ เอาคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปทำคลิปที่ตัดแต่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ดูคลิปแบบที่ปักใหม่ๆไปก่อนเนาะ ถ้าเขาแตกเป็นพุ่มแล้วเนี่ยเขาจะสวยกว่านี้อีกหลายร้อยเท่าเลยนะคะ ก็ปักไปนะคะ ปัก รูนึงก็ปักสัก 2-3 กิ่งนะคะ วิธีปักเนี่ยนะคะ เราปักให้เต็มรูเลยนะคะ เรายัด เนี่ยกิ่งของแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยเข้าไปให้เต็มรูเลย เพราะว่าถ้าไม่เต็มเนี่ยเวลาเรารดน้ำเนี่ยดินเขาจะไหลออกมานะคะ ทั้งน้ำทั้งดินเนี่ยเขาจะไหลออกมาที่รูนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะบานทันใจทันทีเลยค่ะ เดี๋ยวพอเขาร่วงโรยนะคะ สัก 2-3 วันเนี่ย เราก็มาตัดแต่งนะคะ ตัดเอาดอกออกเพื่อให้เขาแตกใหม่นะคะ เพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้คุณนายไอเดียด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ คุณนายไอเดียจะเอาคลิปดีๆมีสาระมาฝากเพื่อนๆเยอะๆเลยค่ะ ช่วงนี้คุณนายไอเดียทำขวดพลาสติกไว้เยอะเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่สวยคุณนายไอเดียก็ยังไม่อยากเอามาให้เพื่อนๆได้เห็นค่ะ วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีไปแค่นี้นะคะ กับ โคมไฟหมุน ร้านเสริมสวยค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยงาม วันนี้ก็ขอไปก่อนนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย กดตรงนี้เลยนะคะ กดติดตามตรงนี้เลยค่ะ